เอาละสิพี่น้อง แมคโครดับครับผม เจ้าที่แรงเหรอ เจ้าที่คือแรงแท้ เกิดอะไรขึ้นเนาะ กับเจ้าฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเราครับผม ปั๊มมีปัญหาบ่ ตายแล้วงานนี้ ปั๊มโซล่ามีปัญหาครับต้องใช้เบนซินล่อเข้าไปที่กรองอากาศครับเพื่อให้มันดูดไอ
เข้าไปนะ
อืม
เพื่อมันให้มันติดเร็วขึ้นป่ะ
ใช่ไอ้นี่ก็ได้อู้
ปกติปกติมันลอกไปในนั้นเลย
แล้วทำไมนู่นอะ ควันเทอร์โบ ควันขโมงเลยนู่น
โอ้ทำไม
ร้อน
มันร้อน
มันเป็นอย่างนั้น
ร้อน
ครับเทอร์โบเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า
มันมันรถมันมันไปเหมือนคน
เพราะว่าเราเอาเบนซินล่อด้วย น้ำมันเครื่องมันด้วย ตอนนี้ก็งอแงนิดหน่อยครับเจ้าฮิตาชิเรา
ของใครอะพี่
ฮะ
ของใครเนี่ย
ของบักบอย อุ้ย
กำลังสตาร์ทดูก่อน
บุ๊บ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 ทุ่ม
มาทางนี้
นี่ครับ เรียบร้อยครับติดแล้วต้องล่อครับต้องล่อ ตุ้ม นะ บุ้งกีมันใหญ่จริงๆคันนี้ เอ้า หลวงพี่หลวงพี่มาขับรถ ตายแล้วหลวงพี่นิมนต์ครับผม ไม่ยัง ฮะ
อ้าวหลวงพี่ทำไมมาขับรถอ่ะ รถก็มีที่แขวนรองเท้าด้วย
นี่ฮะ ไม่มีหล่นนะอย่างนี้ อันนี้เพิ่งเพิ่งนิมนต์มาจากวัดครับผม หลวงพี่ขับรถโหดแท้ หอนด้วย นี่มาจากวัดนะมาจากวัดแถมหอนอีกต่างหากตายแล้ว มากับเสียงหอนนะ โอ้ตายแล้ว
หมดน้ำมันหมดน้ำมันเบิด
หมดบ่ยั่งดอก
ได้ได้ใจแล้ว
อืมเดี๋ยวผมจะ อ่าเอามาใส่ดินก่อนครับเดี๋ยวฝากเล็กยศถือไว้ก่อนเด้อ
ตรงไหนอะพี่
จับไปเนี่ยเออกลางๆไว้เออ บนไปด้วยบน้ไปด้วย
โอ บนอะไรจะมีอะไรให้บน ได้กี่เที่ยวแล้วนะ
คุณไม่ถ่ายคลิปหรือคุณมาประกวดนางงามครับเนี่ย
ไหนไหนดูหน่อย
มาถ่ายคลิปหรือมาประกวดประกวดนางงาม
เออสงสัยมาประกวดนางงามแน่ๆเลย <laughs> <laughs> โอ้ ให้ถือทีละสองเลยอ่ะ ให้ถือทีละสองเลยนะ
นี่ครับฝากเล็กสจวต นี่ฮะฝากช่องน้อยๆอีกช่องหนึ่งนะครับนี่
ครับช่องน้อยๆช่องเล็กจวดคนหนึ่ง
เออ ช่องน้อยแต่คนไม่น้อยครับคนใหญ่มากเลย อืม ตอนนี้เราก็ ตักทำงานของเราไปก่อนครับ เสียตีนี่เสียตีนี่ซุ่มอย่างเดียวครับซุ่มอย่างเดียวเลย
เห็นรถผมมาหรือยัง
เสียตีนี่ฮะ
เห็นรถผมมาหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยครับ
ผมบอกว่าให้รอดูคันสีส้มออกไปก็ให้ตามมาเลย
อ๋อไม่ต้องไปรอดูแล้วครับมาเลยฝั่งนี้มีทีมเราทีมเดียวเลย
มาละมั้งหนุ่มสีฟ้าๆหนุ่มใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วเพราะว่าสีฟ้าที่นี่มีแค่สองคันสามคัน รถจะสวยหรือเปล่าสีฟ้า ครับน่าจะเต็มแล้วครับผม
จักแล้ว
เดี๋ยวเราไปประจำการอยู่บนรถ อีกบุ้งกีหนึ่งก็คงจะเต็มแล้วครับนี่ฮะ เต็มแล้วครับไปแล้วออกตัวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ เสียตีก็สั่งลูกน้องมาแล้วครับ ให้เข้ามาประจำการแล้ว ส่วนต้อมหมอความนี่จอดกินแตงโมอยู่นู่นครับ ต้อมหมอความ ต้อง รีบทำเที่ยวหน่อยต้อมเอ้ยต้อมเอ้ย <laughs> ต้อมเอ้ยใจเย็น <laughs> ทำเที่ยวหน่อยทำเที่ยวหน่อย เดี๋ยวหมอแม่จะดุเอาเด้ วิ่งได้ก็วิ่งไปก่อนครับตอนนี้ มงคลซาวครับมงคลซาวมาแอบแอบซุ่ม นะ อู้ มันตึกเลยอะ ไอ้นี่บอลาวไอ้นี่ผมหักหลุดอีกแล้วมั้งนี่ ไอ้บังฝุ่นหน้านี่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้เช่นเคยครับผมไม่รู้จะพูดอะไรตอนจบนี่ <laughs> ไปเรื่อยๆฮะ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ